อืม
อย่าไปโอนเงินให้เมียข่อยเด้อเจ้าเนี่ยมันโง่เพิ่นว่า
อ๋อ อ๋อ
เจ้าไปแชทโอนเงินให้เมียข่อยเฮ็ดหยังเพิ่นว่าเจ้าคือโง่แท้ว่านี่
อืม
เพิ่นเพิ่นเว้ากับไผอะน่ะ
เพิ่นเว้ากับ FC น้อง
อ๋
บ่
อ๋อ
อ
โดย FC ฝั่งไทยแต่ว่าเพิ่น
อ๋อ
โดย
เคยโอนเงินมาให้น้องอะนะ
โดย
แล้วเพิ่นละเว้าเออเจ้าคือโง่แท้เพิ่นว่าโอนเงินให้เมียข่อยทั้งๆที่ข่อยแชทหากันซุมื้อทั้งๆที่น้องบ่ได้ฮู้หยังเลยอะนะ
อืม อืม
อืม
น้องบ่ได้แชทบ่เคยฮู้จักเลย
เว้า
รู้จักเพิ่นครับ
อืม
ง่ายๆบ่รู้จักเพิ่นซ้ำ
แม่น
คนไสเนี่ยคนไทย
แม่น
แต่ว่าเพิ่นแอบอ้างเว้าเป็นแนวนั้นเนาะเว้าไปทั่ว
คนนั้นอยู่
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิอยู่ที่บ้านนาโพ เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ทางบ่าวบอยก็ได้มาเยี่ยมยามน้องแพเนาะเพิ่นว่ามาแต่ไทยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาทางน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มาถ่ายน้องเพิ่นก็โดนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาทางเฮือนทางซานเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าทางบ่าวบอยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไป โอ้ไปลมไปคุยน้ำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องกับบ่ชักษาเสียเวลาเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยอ่ะไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยกับน้องแพรเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย
สบายดีน้องแพรสบายดี
โดยสบายดี
โอ้น้องแพรพบกับน้องแพรแล้วมันนี่
แม่นไม่ไม่เปิดเปิดแล้วเนาะอ๋ออืมเป็นจั่งใดน้องแพรกลับมารอบนี้อีกเนาะ
เรา
ก็กลับมาแบบว่า
เยี่ยมลูกบ่
แม่นกลับมาเยี่ยมลูก
คือว่าได้ยินข่าวว่าเจ้านายเพิ่นไปเวียกบ่ไปเวี
อืม
แม่น
ยกก็เลยเพิ่นก็เลยให้มาก่อนบ่
แม่นเพราะว่า
อื ม
เพิ่นบ่ได้อยู่เพิ่นไปอั่น ไปกรุงเทพประมาณห้าหกมื้อพู้นแหละ
ไปทำธุระเพิ่นบ่
วันที่สามพู้นแหละสิ
อ๋อ
อ๋อ
กลับมา
โดยโดย
จักสิอยู่กับไผเจ้ากันเนาะ
แม่น
อยู่ไปก็กอกผู้เดียวผีที่หลอกจับมันติ
บ่ย้านดอก แต่ย้านแต่บ่มีเงินกินกับข้าวนี่แหละ
อ
อ๋อื
ม
แล้วมากินข้าวอยู่เพื่อน
โดย
โหดอีหลีน้องแพรนี่
แม่น
เพิ่นมาส่งบ่
โดยมาส่ง
อ๋อเพิ่นใจดีขนาดเนาะนายจ้างเนาะ
แม่นใจดีเดะ
ใจดีโพดโพน่ะพี่น้อง
แม่น
มาอื้อว่ะ
อืม
เพิ่นก็มาส่ง
แต่โดนระบ่มานี่
มาโดนเติบแล้วนะน้องมาตั้ง
แต่เที่ยงบ่
ฮอดตั้งแต่จักโมงวะ
บ่ายบ่
สิบสองโมง
อ๋อเที่ยงอ๋อตอนเที่ยง
อ๋อ
ตอนน้องแชตหาอ้ายหั้นเด้
เลย อ๋อ
โหดอีหลี
โหดจริงๆแล้วนี่เนาะ
อืมโอ้สุด
ก็กะว่ามื้อใดล่ะสิไปอีกล่ะครับอีก
ก็ถ้าเพิ่นกลับมาแต่พู้นแหละ
อ๋อถ้าเจ้านายเพิ่นกลับมาจากเวียกจากงานเนาะ
งาน
อื
โดย
ไปทำธุระของเพิ่นแล้วเพิ่นสิมารับบ่หรือว่าเราไปเอง
ม
ไปเอง
ไปเองบัดนี้เนาะ
โดย
อื ม
ไปไปได้ไปเองย่างไปบ่
จ้างรถไป
ว่าจ้างรถไปนี่แหละ
รถโดยสารบ่
โดย
อืม
ง่ายเนาะมันใกล้บ้านเจ้าของเนาะ
โดย
ไปไปมาๆก็ได้
โดย กับมาเยี่ยมลูกนำแบบ
ไกลบ่จากด่านนะจะดูนะ
บ่ไกล
อืม
ที่ข้ามไปถ่ายเอาอยู่กรุงเทพเอ้ยบ่แม่นอยู่ไทยเลยเป็นไดใกล้กับแมคโครบ่
จักบ่รู้
อ้าว
แมคโครอยู่ไสบัดนี้พ่อแฝดยังบ่รู้ซ้
บ่ บ่จักไมโครอีกแล้ว
ใกล้โรบินสันบ่
ำเฮ้อพ่อแฝดบ่รู้เดะบ่เคยไปไทย
บ่แม่นเลยแม่นแล้วเนาะ
ใกล้กับบิ๊กซี
โอ้
แบบอยู่มุกดาหารเด้ทางมันผ่านทางผ่านไปกรุงเทพหั่นน่ะบ่ลิเคย
บิ๊กซีบ่แม่นว่า
เคยไปอันนั้น
จักบ้านพักอิหยังก็ลืมล่ะบ่อนอันบ่อนบ้านเพิ่นอยู่น่ะบ่อนน้องอยู่น่ะ จักเพิ่นตั้งชื่อบ้านบ่จัก
อืม
สกีช็อกโกแลตลิ้นแล้วแหล้วแถวมุกดาหารย่านหยังข่อยเห็น
บ้าน บ่อยากไป
หืม
บ่อยากไป มีแต่นอนอยู่ในห้อง
เคย บ่ได้ไปเที่ยวบ่จำเป็นวันหยุดนะ
บ่มีแต่ว่าเฮ็ด
มีมีวันหยุดบ่
มีอยู่
หยุดจักมื้อล่ะเสาร์อาทิตย์
มื้อหนึ่ง
คันมีวันหยุดแล้วสิข้ามไปแล้วพาอันไปเที่ยวได้บ่
วันอาทิตย์เนาะ
ได้
พ่อแพทย์บ่อยนำบ่เฮ็ดบัตรขาวครับ
อยากไปอยู่ ไปข้ามแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะ
แม่น
อืม
ถ่ายเบิ่งพญานาคใหญ่
แม่น
ทรงสิคัก
ก็คักอยู่เดะเดะแม่น
ก็ผู้อันเคยเห็นซุมื้อก็มันก็
ธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดา อ๋อก็คือเราบ่เคยเห็นนะโดนๆเห็นเนาะ
คันคือเราบ่เคยเห็นก็แบบ โอ้คักแบบแม่น้ำกว้างอะนะ
ตื่นเต้น อ๋อ้
โอ แบบมีความสุขดีบ่กูมือนี่
ก็มีความสุขอยู่
โอ
อื้ ม
เป็นอย่างวะคือมีความสุขไปเด้
ต้องมีหยังในใจแล้ว มีคนในใจ
บ่ได้มีหยังในใจแล้วเนาะแบบเอ้ยแบบ
อ๋อ
ว่าบอยคบแก้วดังกดกอดมันหยังบ่บอย
กบแก้วบ่ได้
โอ้เจ้านายเพิ่นใครเนี่ยแต่เจ้านายใจดีเนาะ
โดย
เพิ่นไป
แม่น
มาส่งว่าซั่นซะเพิ่นบ่ได้พาเฮามาทั่วทีป
เพิ่นมาส่ง มาแต่ละเทื่อนี่เพิ่นก็มาส่งเนาะ
แม่นมาแต่เทื่อก็มาส่งแต่ว่าคันไปแล้วน้องไปเอง
อืม โอ
ใช้ว่าเขาไผ
้
บ่เห็นมามื้อนี้บ่เห็นได้
อ๋อ นั่นบ่ถ้าหมอเตอมัน
อื
ยังบ่ทันได้เพิ่นว่าวันศุกร์
ม
อ๋อเว่าไม่อีก
อืมเสียว
โดยเพิ่นว่า
ถ้าวันศุกร์
เว่าไปเรื่อยๆเนาะ
ก็ยังบ่รู้หั้นนะ
กลุ่มบายบาย
ก็แบบโทรมาบอกก็เออแบบเออสิ้นเดือนหน้าวันนี้นะรอเดือนนั้นเดือนนี้อยู่คันบ่ได้ก็
ซื้อมารถบ่ได้ปะ
รออีก
อ๋อซื้อมาก็มันแพงเด้เนาะ
อื
ต้องรอไป
ม
โอ้บ่ได้แล้วมันเบิกของเบิกเขาเนาะ
เรื่อยๆ
แม่น
แม่น
ของ
ไปซื้อมาเอง
ของ
รัฐ
โลดบัดบ่ได้แม่น
รัฐบาล
เพิ่นว่าวันศุกร์บัดนี้เดี๋ยวนี้วันจันทร์ได้เดี๋ยวนี้
แม่น แม่น
อืมแต่พอดีอาทิตย์หนึง
ผู้ดีอันเพิ่นกลับมาจากกรุงเทพพู้นแหละ
อื
พอวันศุกร์
ม
พอวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ไปใช่ไหม
ไผกลับมาในกรุงเทพ
กลับมาจากกรุงเทพพู้นแหละ
อ๋อ
อื มจะได้เพิ่นสิมาติดตั้งให้บ่เพิ่นว่า
แม่นเพิ่นสิมาดึงเอง
บ่ว่า
อืม
อ๋อ
ดอกเพิ่นสิมาดึงลงจากเสาเลย
แม่น
เพิ่นเป็นช่างบ่
มาดึงเองแม่นเพิ่นเป็นช่าง
อื
โอ้บ่
อ๋อ
ม
อันตรายบ่
จักแหล้วเพิ่นเฮ็ดเองได้เพิ่น
ช่างใช้เพิ่นฮิ
หาหมื่นหนึ่งสิดึงให้แต่น้ำทรายอยู่น้ำเจ้าได้
ก็ถามเพิ่นพู้นแหล้วเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดเป็นหมดทุกอย่างเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นหมดทุกอย่างหั้นนะ
อืมเกี่ยวกับ อันพวกไฟเนาะ
แม่น
เป็น
กัน
ถ้าแม่น
ทุกอย่าง
มือหนึ่งมือหนึ่งน่ะรับหังเสาเพราะสิพังเขาเท่ากันได้ซื้อเครื่องให้ไปแล้ว
พังแล้วแล้วนะ พังแล้วหมดล่ะ
โอ
เครื่องหยังก็
เอ้ย
้
ซื้อเองหมดแล้วนะ
ฮะ แปดพันแต่สิเน่งอย่างเดียว
อ่าบัดใช้ไผไว้จ้ะต่อ
สายพายนี่ของเขา
ของเขาเจ้า
ต่อจากเขาบ่ได้บ่
ได้ใช้เสาจะฟังไว้ได้ไหน
อยู่ในบ้านบ่
สาว
ฟังไว้ได้
คุณ
อ๋อ
ดึงมาแต่ผู้
โอ
แม่น
ดึง้มาแต่พูดนี้
โอ้
ดึงมาแต่ตามนี่แล้วเนาะ
คิดว่าต่อน้ำเพิ่นนี่ก็ได้หรอวะ
บ่ดึง
บ่
บ่ได้ต้องดึงจากเสาเลย
มาพู้นสายทางพู้นนี่เด้เสาอันเสาตัวนี้
ต้องดึงมาจากพุ่น
ดึงมาควบไปไหม
คือสาวน้อยแท้
อ๋อ
อันนี้เสาดึงเข้าหั้นซื่อดึงเข้าเสาดึงเข้าเรือนซื่อเราเปลี่ยนเอาก็ได้เสานี่นะปัดเวลามันน่ะนะแต่ว่าอยู่ข้างนอกนะเราต้องใช้ใช้เสาใหญ่
อื ม
แม่
ยังเสาเดียวนะยังเสาเดียวนี่ใส่เสาไม้
สาวปูนว่ะ เด้
ชื่อว่า
บ่มีเงินดอก
เสาไม้แดงเนาะ
แม่น
กระทนอยู่แล้วบ่บ่อยเสาไม้แดงนี่
เจอคำต้องล่องแห่งเต็กเนาะ
แม่นเอา
งานตกลงตกลากอยู่
ไม้ไผ่บ้านเฮ็ดเสาไฟก็ได้แถวนะ
แสดงว่าที่ดึงเองหมด
ยิ่งหนัก
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเองหมดแม่นอิหยังจักเพิ่นเอิ้นอิหยังอัน
อืม
แพงบ่
อัน <laughs> อิหยัง
อันไหน
อันดึงสายไฟนะสสลิงบ่อิหยังจักอิหยังแหละนี่แบบของเขานี่ แบบของเขานะ
เออหมักล่อบ่
แม่นแค่นั้นแหละ
ลูกกิ้งไหม
หมักล่อ
ลูกกิ้ง
คันค้านแล้วบอกเด้อที่มันดึงให้เด้อคันค้าน
ถ้าถามเพิ่นแหละ
ที่รับดึงให้ที่ตัดลงมาให้แล้วนะติดตั้งให้แล้วนะกันเนี่ยกันได้อันมิเตอร์มันมาแล้วหมดยากนะ
นะ ผู้ใดก็บ่ยากแหล้วเนาะ
อืมไฟไฟชีชายก็เคยดึงมาแล้วนะ
อืมอย่าลืม
โหดนะเบาลีนะ
โหดจริงๆเบาลิ
โหดเกิน
บอกพอแผดมาช่วยเป็นลูกมือหน่อยเด้อ
ได้ได้เรียกกาแฟ
แม่น
เรียกกันไป
อ๋อแสดงว่าเจ้านายเจ้าเพิ่น
เอ็มร้อยพี่
กะมื้อกะคันมื้อดึงไฟก็สิโทรมาให้แอดวิวเบิ่งอยู่ดอก
เป็นหมด มาช่วย
มาแบบ
มาช่วยอยู่ดอกขนาดนั้น
โดยก็สิโทรบอกอยู่ดอก
แม่น
แต่ว่ามันบ่ยากดอกเนาะกันได้นั่นแหล้วเนาะเพิ่นผู้เป็นแล้วนะบ่จัก
แม่น แม่นเพิ่นเป็นทุกอย่างอะนะ
แม่น ก็คือเรานี่ก็ยากเลยแล้ว
ต่อฟืนต่อไฟในเรือนเนี่ยแม่นเพิ่นเฮ็ดเองหมดอะ
มันบอก
อืม
แม่น
เพิ่น
เพิ่นผ่านมาแล้วจุดนั้น
แม่น
รู้หมดแล้วสายออกสายเข้าไฟโอ้
เพิ่นประหยัดเนาะ
บ่รู้แหละ
เอาไปว่าแนวใดเฮาเฮ็ดเป็นก็เฮ็ดเองหั้นนะครับว่าเพิ่นประหยัดก็ได้
แม่น
อืม
ประหยัดนี่คือการบ่ใช้ฟุ่มเฟือยเพราะหยังบ่เฮ็ดได้เราก็เฮ็ดหั้นนะ
แม่น
อ่าคือการประหยัด
หมดหลายพันเติบแล้วนะเตรียมไว้นี่ก็ได้
นั่น ชื่อนั่นชื่อนี่แหละ
อืม
แม่น
โอ
แช่เกียมไว้ยังเบิดหลายพันแล้ว
้
ขนาดอัน เอาอิหยัง เอาปลั๊กฟืนปลั๊กไฟมาต่อน่ะก็ยังเบิดสี่พันห้าพันกว่าแล้ว เดินข้างในมันนะเบิดหลายพันได้ได้
มันขายของแท้เหรอวะเนาะ
แม่น
ใช่ขายของแท้
อยู่
แต่ใส่ของปลอมนี่แบบใดวะ
เปิดบ่บ่อย เป็นหยังบ่บ่อยเดี๋ยวนี้
ผมบ่อยเรา
โหดอีหลีน้องแพรนี่เนาะ
แม่น
โหดจริง ๆ
บ่าวโอลิจนปากบ่ออกเลยตอนนี้
อืมโหดจริงๆนี่
โหดจริงๆ
มีความสุขแท้เดี๋ยวนี้
บ่เอามันมันอยากหัวเนาะ
บ่บ่อยมาเห็นกินนี่จนอึ้งเลยบ่บ่อยกะ
แม่ ว่าอีหลีได้ถ้าถ้ามื้อใดวันหยุดสมมุติว่าเฮาว่างๆแน่นะสิข้ามไปรีวิวเนาะ
จนมาเห็นกับตาบ่บ่อยวะ แม่น
รีวิวเอา
จุด
ได้ข้าม
ก็
ใดล่ะ
ไปรีวิวเลย
ทางไปนะเพราะทางอันทางบ้านพักนั่นแหละทางไป
ทางใหญ่อยู่บ่
แม่น
ขี่รถง่ายอยู่บ่
ก็โอ้มันก็ง่ายแหล้วเนาะ
ขวาหรือซ้ายเลย
บ่ฮู้
เอ้า
ต้องต้องช่วง GPS ได้
เจ้าของอยู่ว่ายังบ่จัก
แม่น
แม่นเดี๋ยวน้องสิส่งอันที่อยู่ให้ให้
เนาะ
บ่ส่งแชร์
เบิ่งก็ได้
GPS มา
แม่น
มันก็มีเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
ส่งแผนที่ให้เบิ่งแต่ว่าจากอันจากบ้านน้องไปหาพุ่นมันก็บ่ไกลได้
จะมีซิมไทยบ่
บ่มี
จะใช้ไปได้ทัน
ข้ามบุญใส่ซิมลาวบ่
Wi-Fi
บ
ไวฟอ๋อ
่ Wi-Fi กับพี่ข้าวน้ำชาปลากับพี่ เอาสำไดชีวิต
อืม มีแต่แนวพี่ๆเลย
แม่น
เออแต่พอจุมือนี่น่ะข่าวเป็นแว่นนั่นแหละ
แม่นแม่น
ฟรีทุกอย่างว่ะ
เบิดแก้งไอ้เบิดแป้งหลายกับแล้วเนาะบ่ขาวจังใด
นั่นนะโหดอะดิ
โหดจริง
โหดจริงๆน่ะ
แม่น
เป็นได้อันแม่แม่ใหญ่เราใครแน่หรอบ่
ก็ใครแน่แหละ
ใครแน่น้อยหนึ่งบ่
แม่น
อืม
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดจริงๆแล้ว
ก็คลำมาทุกอย่างเนาะก็บ่ได้ให้เฮ็ดหยังอะนะ
อืมก็คลำเอาเนาะ
อืม
เพราะว่าไปเป่าไปเป่าไปปิ้นไปปัวก็คล้ายๆแน่แหละคลำ
แม่น ก็น้องก็บ่อยากให้คลำปานใดหั้นนะแบบเออที่ตนน่ะนะคือคลำมา
เนาะ
ๆอ้าว
อ๋อ
ทุกอย่างในใจก็จะให้คั่วเกลือกับอันข้าวให้กิน
ใช่
มันบอกกันแล้วมันโซเนาะ
เป็นแต่แนวอุกอ่าง
อืม
แม่น มันแบบว่าอันนั้นแน่น้องแพต้องต้องจำเป็น
แต่ว่ามันก็ดี มันก็ดีขึ้นแน่แหละ
แม่น
เพิ่นห้ามให้กินปลาทูแต่ว่า
ชื่อปลาทู
ซื้อปลาทูมาให้เพราะว่าสิกินหยัง
เอ้า
แบบคันเฮาอดหลายมันก็สาดขาดอาหารแบบเนี้ยที่ตนน่ะนะ
อื
คันน้องมาแต่เทื่อก็ซื้อมาแบบ
ม บ่กินปลาทูก็กินปลานิลปลาหยังไปนี่
ปลานิลยังกินบ่ได้เลย
บ่ได้เลย
มันบ่
บ่บ่ได้จักอันเลย
โอ
ปลาดุกปลาคอ้ก็บ่ได้
ได้แต่ปลาข้อกับปลาขาว
อืม
อ๋อ
ก็เอาตัวนั้นนะตัวมันได้อะตัวเนาะ
เอ้ามันสิมีบัดนี้
เอามันก็มีนะตัวตลาด
บางเทื่อบ่มีเดะเนาะ
มันบ่มีนี่แหละ
อืมหาซื้อยากเนาะ
แบบเอาแบบ เออ แบบคือให้เอาของธรรมชาติไปเลยนะ
ถ้า แม่นถ้าเป็นปลาทูนี่ซื้อง่ายยาม
แม่น
ยามใดก็ซื้อได้
แม่น
นั่นแหละปลาทูเนี่ยมันพิษกับบ่ให้กิน
เพิ่นห้ามให้กินอยู่แต่ว่าน้องก็แล้วก็ว่าโอ๊ยกินโลดว่าพังความ
โลเท่าไรชื่อปลาคอนั่นจะเป็นหางมมาขายนี่ บ่ยากได้อหนู
แม่น
เพื่อพอแพทย์ช้าห่วยก็มีได้
หมานพ่อแพทย์
จะห่วยเลย
โอ้
มา มาบัดนี้ก็มาพอได้เบิ่งแยงเพิ่นก็ทักทาเบิ่งไผเลยบ่บัดนี้
แม่น
โอ
อื้ ม
เพิ่นว่าวันศุกร์นี้สิขึ้นมาเอาใบสำมะโนครัวไปแล่นแบบนี้นะ
แม่นบ่
อ๋อ
โดย
ทางเจ้านายเพิ่นสิแล่นให้บ่เฮ็ดให้บ่
อันทางไผเจ้าของไฟเองนะสิ
ทางไผ
อืม
แล่นเอง
อ๋อ
แบบ
เอาใบ
ยังบ่ได้แล่น
ไฟฟ้า
สำมะโนครัวแม่นของแท้นะไปก๊อบปี้เอา
ยังบ่ได้แล่นบ่ได้นี่
ยัง
การไฟฟ้า
ถ้ากงเตอมันมา
สิเบิกบ่ได้ถ้าสิเบิกของเตอบ่ได้บ่เข้าใจเพิ่นเนาะ
แม่น
จักนำเขาอะนะน้องก็บ่เข้าใจแหละ
คือบ่แล่นตั้งแต่พุ่นเนาะสิได้อยู่บ่วันศุกร์
จักแล้วเบาหลีก็ว่าขั้นตอนมัน
บ่คันเขาเว้าว่าได้ก็คือสิได้อยู่ดอก
แม่นบ่
เขาว่าได้ได้ก็คือว่าได้อะนะ
แม่น ก็เพิ่นนัดมื้อนั้นเนาะ
อืม
แม่นคันว่านัดปานใดก็ยังบ่ได้ก็คือจะว่า
อืม
จักเทื่อแล้วนั่น
เลิกนะ
เทื่อนึงเนาะ
ยังบ่ได้จักเทื่อแล้วหาก็สินัดเมื่อกี้
บ่ บ่เลิกได้
อืม
สิเลิกจั่งใดจำเป็นต้องใช้
อืม
ไผ
จำเป็นอยู่มัน
ยังโคมมันบ่ได้ม่วน
ด
ยุ่ง
ได้เนาะ
นโพด
โคมบ่ได้ม่วนใด
มันดนโพดอะนะ
อืม
ด้นก็ต้องรอแล้ว
อืม
แต่คุณเนาะพี่ยังได้เนาะ
แม่น
รอส่ำนี้สิเราบ่ได้ว่ะ
พอแพ้ เดี๋ยวหยอกน้องแพ้แล้วเด้อพอแพ้แล้วให้หน้าขาวเป็นแว่น
แม่นพวกกันบ่กล้าหยอกดอก
อืม แต่เวลาเพิ่นมาส่งแต่ละเทื่อนี่คนบ่ได้แนมบ่
ก็แนมหั้นแหล้ว
แนแน แนมอยู่บ่
แนม
ไผมาส่งอยู่หั่นว่าติ
แม่นแต่เขาก็บ่รู้ดอก
อืม
อยู่ในรถ
บ่เขาบ่รู้นะเขาบ่รู้ว่าแม่นผู้ใดอะนะ
อ
อ๋อื
มก็เขียนก็คิดว่า FC หยังแหละเนาะ
เดือนหนึ่งจักเทื่อนี่เพิ่นมาส่ง
มาส่ง
ดูแล้วแต่
เดือนหนึ่งจักเทื่อเดือน
เอ้า
เว้าบ่ได้เนาะ
เดือนละสี่ห้าเทื่อพู้นแหล้ว
โอ้
ห่วย
เพื่อเวลาเพิ่น
มาบ้านนี่นะ
แม่นเดือนละสามสี่เทื่อนี่หาก็ลงไปนี่จุอ้ายมาตอนนั้นก็ไปหาก็
อืม
คือเห็นลงไป
มาอีก
ทิศปลาย
แป๊บเดียว มาเลย
ทิศปลาย
แม่นสิไป
ประมาณ
เพราะว่าเพิ่นนั่นเด้เพิ่น
คันเพิ่นไป
ไปเวียกเด้บ่บ่อย
แม่นคันเพิ่นไป
อืม
คันสิอยู่ผู้เดียวก็บ่เป็นเนาะ
กรุงเทพ แม่นคันเพิ่นไปกรุงเทพนั่นแบบว่าเออคือได้มาอยู่
อืม เฮ็ดเวียกหยังน่ะอยู่
งานบ้านบ่
ก็อยู่ในบ้านนั่นแหละแบบเออ
อื
ซักผง
ม
เฝ้า
ปัดกวาดทำความ
ซักผ้า
บ้าน
สะอาด
แม่น
เช็ด
ล้างถ้วยล้าง
อ๋อ
ถูแถวนั้นแหละเนาะ
จาน
แม่น
เอาบ่บ่อยไปเฮ็ดน้ำหน่อยเด้อ
เว้า เว้าลัดเบิดเรา
มีแต่หาเว้าบ่ได้บ่ได้เว้า
แม่นเว้างานบ้านน่ะเว้าลัดเบิดล้างถ้วยล้างจานซักผงซักผ้า
ทุกอย่างอะนะ
อ๋อ
พ่อแพทย์
ทุกอย่างเลย
แบบเดียวกันเลยกับพ่อแพทย์ล้างถ้วยล้างจานชักผ้ามือนี่
อืม
แม่น
จะเฮาก็
สุดยอดว่ะ
ทำความแบบทำการบ้านนี่หยังน่ะ
แม่นบ่
ทุกอย่าง
เก่งแท้
สุดยอดสุดยอดว่ะ
กวาดบ่
สุดยอดจริงๆแล้ว
โดย
บ่ธรรมดา
แม่น
อืมได้ใส่อันโมงแท้อีกได้เดี๋ยวนี้
การ
มี
แม่น
ยังกะ
บ่โมงน่ะนะ
กะมังคุดว่ะ
บ่มีเดะบ่แฟนน่ะ
คือว่าจี้แพ้ได้ตอนนี้
เก้แท้แล้ว
อย่าพึ่ง
มีสายอัน อันนั้นอีกเด้พู้นปลักแขน
ใช่ยัง
โอ้ย อันนี้ของปลอม
ปลักปลักแขนคำ
แปดเก้าร้อยนึงละ
อื
อันนี้ก็ของปลอมของแท้ของข่อย
ม ของแท้ว่ะ
แต่ว่าของข่อยพัดแต่เลดเนาะ
อืม
บ่มีข้าวเมี่ยงละมื้อนี้
สุดยอดจริงๆ
อืมโหดอีหลีกินข้าวกินน้ำอยู่ว่าน้องแพรเจ้ากันแต่ว่าเจ้ากันอวบอิ่มกว่าเก่าอยู่
แม่น
ก็บ่ถึงขั้นจ้อย
บ่อวบจั่งใดนอนอยู่แต่ในบกอยู่แต่ในห้องเนาะ
บ่ไปเที่ยวเนาะ
อืม
กินแล้วก็นอน <laughs> กินแล้วก็นอน
เพราะว่า
แล้ว
เราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วเราก็นอนพักผ่อนแบบนี้เนาะ
นอนเล่นโทรศัพท์เบิ่ง
อืม
เบิ่งหนังเปิดเพลงฟังในโทรศัพท์นี่นะ
อา
อ๋อ
เบิ่ง TikTok TikTok นั่นแหละ บางครั้งก็หลับปะมันแล้วก็นอนเบิ่ง
โหดอีหลีน้องแพร
แม่น
บ่คิดว่าอยากไปเที่ยวห้างเที่ยวหยังบ่ได้ลง
บ่
story คือหมู่นะ
บ่คิดเลย
บ่ เงินสิหมด
อืม
อ๋อ
ประหยัด
ไว้ให้ลูกดีกว่า
ประหยัดเงินไว้ค่า
กลับไปเนาะ
ฟืนค่าไฟนี่แหละ
ไว้ใช้จ่ายลูกเต้าเนาะในครอบครัว
โดย ก็
ก็ดีคือกันน้องคิดแบบนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
จะพวกคิดอันอันคืออันป้าลุงนี่ก็เดือนหนึ่งนั่นบ่แม่นที่น้อยๆนะ เป็นเงินไทยก็แปดเก้าพันพู้นนะ
อืม
อืมเจ้าส่งเพิ่นนี่บ่
แม่น
อืม
บ่ช่วงที่ใดล่ะทั้งเจ็บทั้งโซเนาะเพิ่นก็เนาะ
แม่น
แม่น
ว่าง่าย
บ่มีผู้เบิ่งอะนะคันน้องมาแนวนี้น้องก็เอาให้นะ
อืม
เฮือนไผจะเฮือนเจ้าเถิน
จะได้ขอค่าน้ำมันเมื่อแล้วเบาหลี
ไสบ่บ่แม่นเรือนเขา
เฮือนไผฉันเมื่อนั้นแตะเก่ามาคือบ่เห็นเฮือน
อ๋อ อันนั้นเรือนเรือนไผ
เรือใหญ่ เรือ
อันนี้ได้
แม่นแล้วเอาในล่างอะเด้ไปปลูกฮะไม่ในล่างอะเด้
อืม
โอ
เนาะ
แม่น
บ่แหล้ว้เรือนหลังใหม่อยู่พู้น
แม่นบ่ไปใช้ไป
อ๋อ
ใช้ทำไมในนี่นะ
ล่าง
ไม้ในล่างนั่นก็เอาขึ้นใส่หั้น
เออก็ใส่คือกันเนาะ
อืม
ใส่คือกัน แต่ว่าเรื่องอันเครื่องเสามันนี่หยังก็เอามาแต่เรือนตัวใหญ่เรือน
อืมแม่นบ่พอเดะ
อื
ใหญ่พู้น
ม
เพราะว่า
อืม
อันนี้ก็เป็นเฮือนเจ้าคือกัน
บ่บ่แม่นเรือนเรา
อ้าวเฮือนผู้ใดครับ
เรือนเขา
อ้าวอันนี้เฮือนเจ้า
ไปนะพ่อบ่
ใช่แม่น
เพราะเป็นยอดยอดแก่นแก่นเนาะเราก็เลย
เซาแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ เช้าละ
โดยขนาด
เออ
เสาอะ
เห็นยังเตะทิ่มมาขอ
ว่า
เสาไว้แท้
อนุญาต
ว่าบ่
โดย
แม่นบ่
โดย
เจอกับลูกเคยจานจนปากเบี้ยวไปไหนตอนนะ โอ้เดี๋ยวนี้เช่าได้ก็ดีแล้วนะ
แม่น
แม่น
ลองดู
เราหนาวว่ะนะ
โอ้ยมูดเราแนวนั้น
อืม
โหดแล้ว
สไตล์เราแนวนั้น
สไตล์เพิ่น
สุดยอดเนาะน้องแพรเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
เอาอีกจักสองสามนาทีเนาะไปเฮากันเนาะ
แม่น แม่น
อืม
กลับค่ำพี่น้องเลยเนาะเมื่อนี้ฮู้ว่าเพิ่นมาก็เลยถ้าเฮาก็เลยมาแวะ
เลยแม่เลย
เพราะว่ามาจากอาชพรกับพอดีทางนี้พอดี
แม่น
ทางผ่านเลย
มาพอดีเห็นเพิ่นนั่งกระจูดอยู่นี่
บ่บ่อยไปได้แต่ทางผ่านบ่เดี๋ยวนี้
อืม
แม่น
อ๋อ
เอาก็ทางผ่าน
ขอโทษ
ถือว่าชีวิตดีขึ้นกำลังเฮือน
แม่น
เนาะ
หืม
แม่นแม่น
เออมื้อนั้นคือข่อยเห็นไห้อยู่
มื้อใด
จากแล้วไห้ในแบบอหย่างนะ
บ่ให้ดอกสิให้
แม่น
บ่ได้บ่ได้ให้เลยนะเดี๋ยวนี้
เราอย่าให้แล้ว
บ่
บ่
เดี๋ยวนี้นะ
บ่อยว่าเป็นโลดบ่บ่อยเนาะ
บ่ก็เห็นในอหย่างนะสตอรี่
เราให้ อ๋อ
เราอินกับเพลงเลยไป
แม
โอ่
น
จัก้แล้ว
น้องอินก็เพลงซื่อๆแม่น
บ่บ่อยมีอันเฟซแล้วบ่
จะลอย
มีเฟซ
มีอยู่มีบ่
เช็ดหาเราบ่อะ
บ่ได้แช
บ่
ตแบบเป็นเพื่อนกัน
บ่บ่
โอ
เป็นเพื่อนกั้น
ซื่อ
ไล่เราบ่อยๆเลย
หลายจริง ๆ แล้วบ่บ่อยบ่แฝดบ่มีซื่อๆซะบ่แฝดมีแชตหาแล้ว
ๆอ้ายก็มีคือกัน
นั่นนะ
มีบ่
แม่น
เจ้าก็มี
คือบ่เคยเห็นซะ
มี น้องค่ะเป็นเพื่อน
เจ้าสิแช็ดหาบ่บ่แฟด
เออเจ้าสิแชทหาบ่พอแพทย์
บ่เคยเห็นใด ลง story อิหยังคือบ่เห็นน่ะ
แม่เจ้าแฟดให้ได
เออแม่ถ้าแพทย์ให้ได้
บ่แม่นบางเทื่อ
ก็แอปเป็นเพื่อนพี่น้องกันเนาะแบบเออ
อืม
แบบเวลาเราอัน
แม่น เพราะว่า
แบบ
เป็นพี่เป็นน้องเป็นหยังกันก็ได้หั้นนะแบบว่าแชตถ่ายงานถ่ายหยังแบบนี้หั้นนะเนาะน้องแพร
แม่น แม่นบ่แม่นว่าสิคิดแต่ฝ่ายเดียวเนาะ
แม่น
อืม
คนเราก็
โอ้ดี เห็นเนาะ
ถึงถึงอยู่คนละบ้านก็เป็นญาติกันได้
เพราะว่าแม่น แม่นทำความรู้จักกันไว้หั้นนะก็ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอาก็คือมื้อนี้กับทั้งเฮาก็สิมาขอค่าน้ำมันน้ำน้องแพรเมื่อมื้อนี้เนาะ <laughs> อู้ละร้อยสองร้อยเนาะ
อ่ะ
พูดละร้อยสองร้อยนี่แหล้ว
พอได้
มีอยู่บ่
บ่ว่าดอกเนาะคนมาแต่กรุงเทพไม่ปกติเฮาต้องต้อนกินขนมนะ
เออ แม่น
อืม
ตอนกินขนมแล้ว
แม่นแม่นพี่น้องก็มาอัปเดตชีวิตแล้วแหละก็อวบอิ่มกว่าเก่าชีวิตแล้ว
แม่นก็คือ
ถือว่ามีน้ำมีนวลสงสัยไปได้กิน KFC กับบ่จักเนาะ
แม่น
อืม
เอาว่าจะได้ทีมงาน
ป่น ป่นปลาทู
ได้กิน
เนาะ
แหล้ว
โอ้
ว่าจั่งใดเด้
สิได้กลับได้บัดนี้น้องแพรเอ้ย
แม่น
โดย
โดย
สิกลับปะเนาะมื้อหน้ามื้อในจังพ่อกัน
แม่น แม่น
เจ้าคือสิอยู่ดนอยู่ดอกบัดนี้ทิศหนึ่งผู้เนาะ
โดย โดยโดน
ทิศหนึ่งบ่ อ๋
ทิศหนึ่ง
อ๋อ
อ
เออ น้องอันมีเรื่องอยากเว้า เพราะว่าอันมื้อนั้นน่ะ มื้อที่น้องแชตหาเว้าโอลี่น่ะเนาะ มีคนมาเว้าว่าแนวนี้ อัน
ว่าว่าไดนะ
FC คนที่คนที่เขาฮักแพงน้องอะเนาะ เพิ่นเว้าจั่งซี้เพิ่นเว้าว่า
อืม
อย่าไปโอนเงินให้เมียข้อยเด้อเจ้าเนี่ยมันโง่เพิ่นว่า
อ๋อ อ๋อ
เจ้าไปแชตโอนเงินให้เมียข้อยเฮ็ดหยังเพิ่นว่าเจ้าคือโง่แท้ว่านี่
อืม
เพิ่นเพิ่นเว้ากับไผอะน่ะ
เพิ่นเว้ากับ FC น้อง
อ๋
โอ
บ่
โด้ย
อ
FC ฝั่งไทยแต่ว่าเพิ่น
อ๋อ
โดย
เคยโอนเงินมาให้น้องอะนะ
โดย
แล้วเพิ่นละเว้าเออเจ้าคือโง่แท้เพิ่นว่าโอนเงินให้เมียข้อยทั้งๆที่ข้อยแชตหากันซุมื้อทั้งๆที่น้องบ่ได้ฮู้หยังเลยอะนะ
อืม อืม
อืม
น้องบ่ได้แชตบ่เคยฮู้จักเลย
เว้า
รู้จักเพิ่นครับ
อืม
ง่ายๆบ่รู้จักเพิ่นซ้ำ
แม่น
คนไสเนี่ยคน
แม่น
แต่ว่าเพิ่นแอบอ้าง
ไทย
คนนั้นอยู่
เว้าเป็นแนวนั้นเนาะเว้าไปทั่ว
อยู่อุดร
อ๋อ
หยังนี่แหละ
อ๋อๆๆ
อยู่แถวกาฬสินธุ์นั่นแหละ
อืมๆๆ
กะยาเขากะยาเขา
แม
อืมอย่าเขา
แม่น แช่ตมาหาน้องปั๊ดมื้อนั้นน้องจนนอนบ่หลับเลย
น อ
อืมื
ม
แบบเออคือเว้าโพดน่ะนะทั้งๆที่คนเราบ่ได้ฮู้จักกันอย่ามาเว้าแนวนั้นแนวนี้หั้นนะ
โดยๆ
แม่นก็ปล่อย
โดยโดยโดย
แม่น
ผ่าน อันน้องแพรแนวใดมันบ่ดีก็อย่าไปถือสาหลายชีวิตเฮากำลังไปได้ดีเนาะน้องแพร
แม่นแม่น
แม่นๆ
อย่าไปสนใจหลายแนว
แม่นแม่น
ก็
แม่น
มันบ่จบเจือ
มันน้อยใจเนาะทั้งๆที่เราอยู่ปกติมาแชตเว้าให้เราเนาะ
อย่าอย่าอย่าว่าหลายกำลังขโมดจบเจือแล้วมันขโมดดราม่าปั๊บโหลดอีกปั๊บอารมณ์บ่ถึงไอ้ดิ
อืม แม่น
แม
แม่น่
อ่าพอพอ
น
คือว่า
พอก่อนเนาะมื้อหน้ามื้อไหนจะว่ากัน
แม่น
แม่
เออ
อ่าโอเคจังใดก็อยู่ดีไม่แห้งเด้อน้องแพรเด้อ
โดย
โชคดีโชคมานร่ำรวย
โดย
อืมแม่น
ปีนี้เนาะ
แม่นหาเงิน
สบาย
โดย
หาคำ
ดีสบาย
สบายด
สบาย
ดีสบายดี
ร่ำรวยีเลยสบายดี。